ก่อนฝนจะตก ฟ้ายังรู้จักรอ งึด
มาครับสวัสดี วันนี้ เราได้ปลานิลมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำลาบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแล่ ช่วงเนื้อมันออกนะครับ แล่เนื้อออกจากกระดูก ก็เอาจะเนื้อมาลาบนะครับแต่กระส่วนกระดูกกับ หัวมันเนี่ยเราก็จะมาต้มนะครับต้มซดน้ำนะครับ ปลานิลสดๆนี่ เราแล่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ เราไม่สับนะครับวันนี้เราหั่น ส่วนหัวมันแล้วเราเดี๋ยวเราจะมาต้ม เป็นต้มแซ่บนะครับ ไปดูกัน นะ น้ำเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาเลย อันนี้เป็นส่วน หัวครับ ก้างกระดูกมัน ช่วงนี้อย่าคนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคนเดี๋ยวมันคาวนะครับ ใส่เกลือนะครับ เดี๋ยวรอรอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราปรุงรสอีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่วนนี้ นี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกลวกกับน้ำร้อนเมื่อกี้แล้วก็มาปรุงนะฮะ ไปรอชม นะ น้ำเดือดแล้วครับแล้วเราก็ปลาเนี่ยมาลวกนี้เลยนะครับ นี่ ให้เนื้อปลามันสุก เดี๋ยวลวกเสร็จแล้วก็จะมาปรุงกันนะ นี่ ลวกเรียบร้อยนะครับ นี่ไม่ต้องสับยาก นี่ลวกลวกลวกเนี้ย เนี่ย แล้วคลุกๆหน่อยนะครับเวลานั้นเดี๋ยวรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเพิ่มรสชาติหน่อยนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ พอให้มีรสชาติหน่อย เสร็จแล้วก็ ใส่ปลาร้านะครับเพิ่มความหอมนิดนึง อ่า ผงชูรสนิดหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาหน่อย อ๋อ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาปรุงอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ โหระพานะครับเพิ่มความหอมนะครับ ชีฝรั่งโรยหน้า ตอนทานเรามาจะมาใส่พริกป่นอีกรอบหนึ่ง นี่ ปลายนี้รอเดือดก็เสร็จเดี๋ยวเรามาปรุงลาบกัน มาเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรก ปลาร้าเลยครับ ใส่แค่เอารสชาติพอนะครับ ตามด้วยชูรสนะครับ ใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่หลายแสบหลายเด้เขาว่า ข้าวคั่ว หอมใส่เยอะๆหอมๆ ต่อไปพริกป่นนะครับ นี่ใส่ไปเลยโละโละเเข้าตา <laughs> อ่าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ขี้เมาชอบเผ็ดนะครับขี้เย็ดชอบหวานนะครับ <laughs> น้ำปลา อ๋อ ตามด้วยเครื่องของเราเอามะนาวก่อน บีบมะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยนะครับผมก็ใส่ประมาณ ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งควบสองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ฟุตบอลนี่ บาย อ่ะพอแล้วก็ นี้เป็นตะไคร้นะครับตะไคร้กับลูกโดดนะสูตรผมก็จะใส่ตะไคร้หน่อยนะครับเพิ่มความหอมเวลาเคี้ยวมันนะ ตามด้วยนี้ หอมแดงข่าใบมะกรูด แล้วก็พริกหั่นนะครับ กระเทียมแล้วก็ ชีฝรั่งไป อันนี้ต้นหอมเรา ต้นหอมหมดก็เลยไม่ได้ใส่ ไปคน เป็นไงสีสันโคตรน่ากินเลย อืม อืมอืม จวดจัด ลาบปลานะครับลาบปลานิลนะครับ นี่ยังไง อืม อืม อ่ะ ชิมกัน ดูซิรสชาติจะเป็นยังไง ลุย อืมได้ อืมอร่อยเลย ยอด ได้เรียบร้อยครับ ไปไปชิมกัน ลาบปลานิล
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธ อยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมอยากรู้หมอเป็นคู่ใจ
มาเรียบร้อยครับสำหรับ ลาบปลานิลนะครับโอ้โห ทีเด็ด ผักแกล้มเราก็ได้นี่ใบหูเสือนะครับ กินกับลาบนี่โคตรแจ่มแล้วก็ ผักกาดขาว อันนี้ก็จะเป็นต้มนะครับ เอากระดูกเอาก้างมันกับหัวมันมาต้มนะครับเป็นต้มแซ่บนะครับ ไป จวด ลุย อ้าว จอด มาสดน้ำมันร้อนกัน อืม อืม อร่อย ปลานิลนี่เนื้อมันจะเนื้อเขาจะออก มีเขาจะมีเสน่ห์ของเขาอ่ะมันจะออกมันมัน อืม อร่อย อืมมาลาบ เต็มเต็มเลยมา ลูกโดด อืม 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 อร่อย เอาห่อ นี่นะ <coughs> ห่อใส่ผักนะ อร่อย เนื้อปลาไม่ต้องสับนะผ่านเป็นชิ้นบางๆพอเวลาลวกเวลาอะไร เดี๋ยวมันก็จะไอ้นี่ของมันเองเละของมันเองไม่ไปสับยิ่งสับยิ่งเละ ไป อืม อร่อย อืม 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 ไป ลองทำกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า